ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมนะครับ ก็มาส่งเป็ดสาวที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่ม นะครับ ก็เพิ่งลงเป็ดเสร็จ นะครับ ตอนนี้ก็เป็ดก็ยังตื่นอยู่ ยังยังงงๆนะครับ จะวิ่งวนอยู่นะครับ ก็ จะพามาดู ลักษณะของโรงเรือนที่มีการจัดการที่ ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบอย่าง ให้กับ คนที่สนใจน่าจะนำไปประยุกต์ ทำตามได้นะครับ อาจจะดู ดูไม่ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ดูง่ายดูดูดีด้วย นะครับ ก็มีตรงนี้ก็จะเป็นชานระเบียงให้มันให้ให้ให้เป็ดเนี่ย นะครับ ขึ้นมากินน้ำด้านบน นะครับ แล้วก็มีบ่อที่เป็นดัดแปลงจากกะละมังนะครับ ให้เล่นน้ำตรงนี้ก็จะมีลูกลอยนะครับ จริงๆแล้วมีลูกลอย นะครับเขาก็จะเปลี่ยนน้ำ ทุกๆวันนะครับ เวลาน้ำหกก็จะลงด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะมี เป็นไม้ไผ่นะครับ บันไดไม้ไผ่ปูทับด้วย ตะข่ายสีดำอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นกลางคืนนะครับ ด้านล่างก็จะด้านข้างเนี่ยก็จะทำเป็นสังกะสีนะครับ สังกะสีแล้วก็มี มีมุ้งมุ้งเขียวมุ้งสีฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็มีตะข่ายดำ ด้านบนนะครับ แทบจะกันนกได้เลย <laughs> กันนกได้แน่นอนนะครับ อ่า นะครับ ส่วนส่วนด้านข้างตรงนี้ก็อาจจะเป็น ตะแกรงลวดนะครับ ตะแกรงลวด ก็กันกันสุนัขนะครับ กันแมวได้แน่นอนนะครับ แข็งแรงก็ค่อนข้างดี นะครับอิฐก็ก่อขึ้นมาสามก้อนนะครับ แกลบก็เป็นแกลบที่ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางอาหาร จำนวนเป็ดนี่ สองร้อยตัวนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องรังไข่นะครับ ผมจะจะไม่ไปรบกวน เดี๋ยวเป็ดจะตื่นจะเครียดนะครับ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็แนะนำให้ พี่เขาย้ายหลอดไฟไปไว้ตรงห้องห้องไข่นะครับ เพื่อจะ กระตุ้นแสงในช่วงช่วงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะย้ายให้เขาไปนอนในในห้องนอนห้องไข่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตอนเช้าก็จะเปิดประตูออกมาให้เขากิน อาหารด้านนอกตรงนี้ แล้วก็กิน อาหารเสร็จก็จะจะเดินขึ้นมากินน้ำตรงนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามาดู เป็ดช่วงดึกหน่อยนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจหรือมีข้อ สงสัยซักถามก็ยินดีนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ ในขั้นตอนในการเลี้ยงตั้งแต่การเตรียมโรงเรือนนะครับ การให้อาหารการการจัดการทั่วๆไปนะครับอันไหนที่ไม่ไม่ทราบก็จะ ไปศึกษามาไปสอบถามมา ไปสอบถามจากผู้รู้นะครับมาเล่าสู่กันฟัง อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ